มีผีด้วยอ่ะ
ผี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฌอเบ็ทไปหาผีเร็ว
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับโอ้อยู่กับพวกเราช่อง Omelet Kids Club นะครับตอนนี้ก็ เลิกเรียนมาตอนเย็นนะครับเด็กๆหิวไหมคะ
หิว
เราก็จะขับมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับไปหาอะไรกินนะแม่อูก็จะไปด้วยนะครับครับออมเล็ต
พ่อเอ็มขา พ่อเอ็ม ใกล้ปิดเทอมแล้วนะ
ใกล้ปิดเทอมแล้วนะวันนี้สอบวันที่หนึ่งพรุ่งนี้ก็สอบอีกแล้วก็ปิดเทอมกี่วันห้าหกวันเองเนาะปิดเทอมแป๊บเดียวเองโรงเรียนออมเล็ตเนี่ยไปเดี๋ยวเราไป
แล้วก็จะแล้วก็จะได้ไปทะเลด้วย
เออเดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลด้วยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับแม่อูไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยไปขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลย
แบบ
โอ้รองเท้าเลยสวยมากเลยโอ้โหอ่ะขึ้นรถขึ้นรถแล้วเราก็แวะมาที่ตลาดวัดม่วงนะครับผมมีตลาดนัดนะเด็กๆก็เข้ามาในวัดอ่ะแล้วมาถึงก็เจอเจ้าแมวเลยนะออมเล็ตไปลูกไปอุ้ยแม่อุแม่อุมีผีด้วยอ่ะ
ผี
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฌอเบ็ทไปหาผีเร็ว จับมือกันจับมือกันแล้วก็เป็นการทำบุญโลงศพนะครับให้เด็กๆได้ทำบุญนะนี่อ่า โอ้โหน่ากลัวมากเลย โอ้ออมเล็ตกล้าจับเฌอเบ็ทกล้าจับไหมเฌอเบ็ท เฌอเบ็ทไม่กล้าจับพากันไปหยอดแล้วหยอดหยอดโลงศพ
พ่อเอ็มทำไมคิ้วใหญ่จัง
คิ้วหนามากเลย อ่าใส่ไว้ใส่ไว้ค่ะ อ่าทำบุญสาธุด้วยสาธุด้วย สาธุ โอ้ยเฌอเบ็ทไปไปดีกว่า โอ้ยไปเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับไปแม่อุพาเด็กๆเดินนำหน่อยเร็วเดี๋ยวรถชนน้องนะวัดนี้เขากำลังจะจัดงานโบสถ์นะครับก็เลยมีเต็นท์มีอะไรมาวางกันฝนให้แม่ค้าด้วยนะดูซิว่าเด็กๆเขากินอะไรได้บ้างนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันมีมีเฟรนช์ฟรายด้วยมีมันฝรั่งด้วยแม่อุมีมันฝรั่งด้วย ออมเล็ตเอาไหมอันนี้มันฝรั่งแท้เนี่ยโรยผงเนี่ยเอาไหม ลองไหมลองกินไหม
เอา
เอา สองไม้เอาคนละไม้ไหมนี่คนละไม้
เอาชีสค่ะ
เอาชีสกับเฌอเบ็ทเอาชีสหรือสาหร่าย อ่าผสมไปเลยครับนี่นี่นี่ออมเล็ตออมเล็ตเคยกินหรือเปล่า นี่โรยผงด้วยเห็นไหมไม้ละสิบบาทมันฝรั่งแท้ๆเลยเนี่ยนี่
มันฝรั่งที่เหมือนเล
คล้ายๆเฟรนช์ฟรายอะลูกคล้ายๆเลแต่อันนี้แป้งเขาไม่ผสมแป้งเลยนะ อ่า ได้แล้วออมเล็ต
น้องเฌอเบ็ทอยากกินลูกชิ้น
น้องเฌอเบ็ทอยากกินอะไรคะอ่า อ่าไปดูไปดูไปดูอ่ะถือไปก่อนถือไปก่อน อ้าวน้องเฌอเบ็ทได้ลูกชิ้นหมูครับผม
ไปลูกไป
อ่าก็เข้าเซเว่นบ่อยนะพาเด็กๆมาเดินแบบนี้บ้างนะครับ ลองกินดูนั่นนะเขาโรยผงแล้วลองกินดู มันเป็นไงรสชาติเป็นยังไง
อืมเหมือนเล
เหมือนเลเลยนะโอ้โห อ่าเดินเล่นๆกันไปนะครับผมเดินไปด้วยกันนะออมเล็ตออมเล็ตมีพระด้วยไหว้พระก่อน นี่ นี่แม่โอ้รู้ไหมว่าพระเนี่ยเขากินตอนเย็นไม่ได้นะ เขามาเดินนี่เขาหิวนะรู้ไหม <laughs> นินทาพระนะครับ อ่าสาธุสาธุอ่า นี่มีของขายจุกจุกจิกจิกครับผมแหมมีร้านของเล่นด้วยนะ เด็กๆแอบมองของเล่นใหญ่เลย ตะกุชชี่ตะกุชชี่ มีตะกุชชี่ขายแล้วตะกุชชี่ นี่แม่อูมาขนมครกสิงคโปร์นะมันจะหอมมากเลยนะ
ป้าบ้าขา
นี่เห็นไหม
อันนี้หนึ่งนาที
ไปเดี๋ยวมาเอานะ สิบนาทีได้ไป โอ้มีปลาสลิดขายด้วยนะครับ อ่านี่ไม้แหลมต้องระวังนะครับ
ออกให้หน่อยกลัวทิ่มปาก
นี่ นี่เอาไม้แหลมออกฮะออมเล็ตโตแล้วออมเล็ตไม่เป็นไรหรอกแต่น้องเฌอเบ็ทเนี่ยต้องเอาออกนะ ไป เอามือหักข้างหนึ่งสิลูกเอาข้างนี้เอาปลาถือให้มาค่อยมือให้มา อ่าออมเล็ตก็ยังกินไม่ค่อยเป็นนะครับผมอ่าไปเดินต่อ ก็เป็นตลาดในวัดใกล้ๆบ้านนะครับตลาดนัดเล็กๆเพื่อนๆก็น่าจะมีตลาดนัดใกล้ๆบ้านกันทุกคนนะครับก็ยังไงก็คอมเมนต์บอกพ่อเอ็มหน่อยนะครับผมว่าเพื่อนๆชอบไปเดินตลาดนัดกันไหมนะเพราะเด็กๆจะชอบไปเดินเซเว่นมากกว่านะครับเราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับผม ของเก่าๆของเก่าเก็บสะสมมาตั้งด้วยนะ
อ๋อ
อร่อยอีกแล้วนี่หลังตลาดก็จะเป็นโบสถ์ใหญ่ๆแล้วก็ติดแม่น้ำนะครับผมพ่อเอ็มก็เคยพาน้องเฌอเบ็ทมาถ่ายคลิปเล่นตรงนี้นะบรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยนะแม่อุ๊
อยากได้เหมือนอยากไปเหมือนเฌอเบ็ทบ้าง
เออเนี่ยบรรยากาศดีไหมแม่อุ๊ตรงเนี้ยไป
พ่อเอ็มค่ะขอไปตรงนู้นเหมือนเชเบตในคลิปได้ไหม
อ่าเนี่ยเดินไปดูเดิน อ่าเดินไปดูคลองกันไปแล้ว ระวังรถนะลูกเดี๋ยวเขาขับรถออกมานะ อ่าต้องระวังรถกันด้วยนะครับนี่ไงมาถึงท่าเรือแล้ว ท่าเรือภาษีเจริญนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น สอนอนะวันนี้เราก็พาเด็กๆมาเดินเล่นนะ
ใกล้หมดแล้ว
เออบรรยากาศดีมากเลย <laughs> นี่ โอ้มีปลาด้วยนะตรงนี้ตรงนั้นเขาก็ให้อาหารปลากันนะนี่คือบรรยากาศแถวบ้าน ของออมเล็ตแล้วก็เฌอเบ็ทนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยตอนเย็นๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ ฮะ
พ่อเอ็ม
เออมีคลองเหมือนอัมพวาที่เราไปเที่ยวเลย
พ่อเอ็มออมเล็ตเห็นปลาตัวเล็กด้วย
อ่ามีลูกปลาลูกอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยตรงนั้นก็จะมีปลาสวายตัวใหญ่แต่เราต้องให้ขนมปังเขานะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือ
นั่นไงนั่นไงตรงนั้นมันที่มัน
ออมเล็ตชอบมาเดินแบบนี้ไหมคะ
พ่อค่ะ
ชอบเหรออ๋อพอดีช่วงนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ออกมาเล่นก็เลยพาเขาออกมาเดินบ้างนะที่สำคัญนะครับ นี่คนนี้เขาอยากกินอะไรไม่รู้เดี๋ยวต้องพาไปหาอะไรกินต่อนะอยากกินยำใช่ไหม ตอนนี้ก็ให้ลูกกินจุกๆจิกๆไปนะครับโอเคนะคลิปนี้เดี๋ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะโอเคนะครับออมเล็ตขอบคุณที่ติดตามรับชมออมเล็ตนะครับแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเฌอเบ็ทฟันนี่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบา
พ่อเอ็มอยู่ยังใครหมดนะ
ย กินให้หมดเลยค่ะมีอีกอันหนึ่งนะไป